สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่องยูทูบ มื้อนี้บ่าวจิตจะมาเฮ็ดคลิปเนาะ จะแนะนำ ง่ายๆ ซะ แนะนำคลิปใหม่ไวๆ นี้สำหรับช่องยูทูบ จิต KP Channel พี่น้อง บ่าวจิตจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ที่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นวัด วัดดังพี่น้อง เป็นวัด วัดดังของชาวนครไกสอน หรือว่าแขวงสะหวันนะเขตเองพี่น้อง เป็นวัดที่ว่าเขาเอิ้นเป็นวัดพญานาคเนาะ พญานาคคู่เนาะ ซึ่งมีชื่อว่าวัดป่าถ้ำเจียเนาะ ที่มีพญานาค เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบูรณะขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ที่ว่าประชาชนผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธากำลังนิยมไปกราบไหว้ขอพรเนาะ จากวัดป่าถ้ำเจียพี่น้อง ของพี่น้องชาวแขวงสะหวันนะเขตนั่นเอง ถ้าพี่น้องท่านใดท่านสนใจ หรือว่าอยากติดตามเนาะ คลิปของบ่าวจิต คลิปไปท่องเที่ยวไปกราบไหว้ขอพรนำวัดป่าถ้ำเจีย ก็ติดตามชมได้นะพี่น้องเนาะ ไวๆ นี้พี่น้อง ไวๆ นี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมพี่น้อง แต่พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็น ว่าง่ายๆ เนาะ ที่ว่ายังบ่ทันเคยเห็นวัดป่าถ้ำเจีย หรือว่าวัดภาษาพี่น้องทางฝั่งไทยเอิ้นว่าวัดป่าถ้ำค้างคาวนั่นเองพี่น้องเนาะ ถ้ำค้างคาวตัวนี้จะเป็นวัดที่หาก็มีชื่อเสียงใหม่ๆ ล่าสุดเลยเด้อพี่น้องเนาะ วัดใหม่ล่าสุดที่ว่ากำลังดัง กำลังมาแฮงในตอนนี้เนาะ จะได้ก็ฝากติดตามชมพี่น้อง ไวๆ นี้ทางช่องยูทูบ จิต KP Channel สำหรับคลิปนี้บ่าวจิตสิได้จบคลิปนี้ในมื้อนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบใจทุกการติดตามชมของพี่น้องทุกๆ คนเลยในมื้อนี้พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวจิตจะได้กล่าวคำว่า บ๊ายบาย